ชื่อเรื่องวันนี้อาจจะเซอร์ไพรส์ทีมงานเพิ่งแต่งเมื่อเช้า รักแล้วลงมือนะครับ ไม่ใช่เรื่อง erotic ลงมือ ขืนใจอะไรใครนะ แต่ว่าความหมายคือว่าถ้าเรารักอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย แล้วลงมือทำเลยเนี่ย ดูซิมันจะเป็นยังไง อยากให้ทุกท่านลองฟังเรื่องของผม 2-3 สไลด์นี้จะเป็นแรงบันดาลใจทำไมผมถึงทำแบบทุกวันนี้นะครับ ใครภูมิใจบ้างครับ นี่คือชาติของเรา ภูมิใจทุกคน ทุกอย่างในนี้เป็นสิ่งที่เราภูมิใจที่จะยืดอกบอกว่า นี่คือของชาติไทยเรา ไม่มีชาติไหนมีแบบเรา ภาษาไทย มวยไทย อาหารไทย วัดวาอาราม สถาบันพระมหากษัตริย์ รู้ไหมครับ มีอยู่หนึ่งสิ่งในนี้ที่มีเหมือนกัน หนึ่งสิ่งเหมือนกันทุกภาพในนี้ สิ่งที่เหมือนกันในภาพนี้คือ ทุกสิ่งบรรพชนสร้างไว้ ไม่มีอะไรเลยครับในนี้ที่คนยุคเราสร้าง ศูนย์ เราภูมิใจ เรามีศักดิ์ศรี เราทำมาหาได้กับการท่องเที่ยว กับการ export มีธรรมชาติกับบรรพบุรุษครับที่สร้างให้คนไทยไว้ เราไม่ทำอะไรเลยครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแล้วเราผ่านไปแล้ว เราจะบอกเยาวชนรุ่นหลังว่ายุคเราสร้างอะไรไว้ ลองจินตนาการไหมครับ นี่คือประเทศไทยของเรา ลองจินตนาการดังๆดู จริงๆคือประเทศอะไรครับ สหรัฐอเมริกา ภาพที่ขึ้น คือสิ่งที่คนยุคนี้อเมริกันชนสร้างไว้ ผมไม่ได้เอาภาพในอดีตที่เขาสร้างมาให้ดู เดี๋ยวจะนาน ดูสิครับ ภาพนี้เป็นบอกของคนไทยก็ได้นะครับ ภาพนี้คือ Thailand แต่ชื่อภาพต้องอะไรมะ ผู้บริโภค ผู้ซื้อ อีกสักอันหนึ่ง ภาพนี้คือประเทศไทยครับ ไม่ใช่ ภาพนี้คือประเทศไทยครับ แต่หัวข้อเรื่องคือ ผู้ซื้อ ซื้อมาก่อน มีใช้ก่อนเจ๋ง ของเขาสร้าง ของเราซื้อ คือ mindset มันต่าง mindset ต่างก็ทำให้เราไม่มีสิ่งที่ มีอย่างที่บรรพชนเขาสร้างไว้ให้เรา ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่ง ก็ดูอย่างภาพนี้สิครับ เก่งไหมล่ะครับ เก่งไหมล่ะครับ รู้สึกผมจะเป็นประธานเชียร์ขึ้นไปทุกทีแล้ว เก่งไหมล่ะครับเนี่ยเหรียญทองครับ เด็กเตรียมเด็กสวนกุหลาบทุกมหาวิทยาลัย เก่งนะเนี่ยไม่ได้แข่งระดับแค่แบบระดับ ภาคนั้นแข่งระดับโลกลงหนังสือพิมพ์กันเป็นประจำเราเจนตากับเรื่องแบบนี้ไม่รู้กี่ทศวรรษแล้วแต่เขาไปไหนกันหมด ทำไมเขาไม่ได้สร้างสิ่งภูมิใจแบบที่บรรพชนของพวกเขาของพวกเราสร้างไว้เลยล่ะมันหายไปไหนหมด หุ่นยนต์ก็ไม่รู้กี่แชมป์กี่สมัยแล้ว หายไปไหนกันหมด จบปุ๊บโง่ปั๊บ ง่อยเปี้ยเสียขาทำอะไรไม่เป็นกลับไปอยู่กับแม่ขอตังค์อย่างนั้นเหรอ ผมว่าไม่ใช่ ส่วนหนึ่งก็คงจะไปทำงานบริษัทข้ามชาติผมคนหนึ่งแหละที่จบมาแล้วก็ไปอยู่บริษัทใหญ่ <coughs> มันเป็นกระแส ซึ่งผมอยากจะสกัดออกมาเป็นคำพูดว่า มันน่าจะพอแล้วนะที่เราจะเริ่มอะไรแบบที่คนส่วนใหญ่เชื่อ อยากจะเริ่มในสิ่งที่จะทำยังไงให้ คนส่วนใหญ่เชื่อแบบที่เราทำ ไม่เห็นจะจริงตั้งหลายข้อเช่นผมตั้งบริษัทซอฟต์แวร์ไทยใครจะซื้อ ก็เนี่ย18 ปีซื้อกันมาตลอดเราทำ call center ซอฟต์แวร์นะครับ จนได้มามีเงินมาทำหุ่นยนต์นั่นแหละมาอีกแล้วพอทำหุ่นยนต์ไทยใครจะซื้อขนาดญี่ปุ่นยังม้วนเสือไปแล้วเลย พอผมไม่เชื่ออะไรอีกแล้วผมจะทำ27ตอนอายุ27ถ้าเพื่อนที่คุยกับผม 2-3 คนที่สนิทคงจำได้ ผมจะทำรถยนต์แห่งชาติตอนนั้นอายุ27พูดไปคนก็ยี้ มันจะเป็นไปได้ยังไงผมจะวางแผนทำ คืออาจจะเป็นเพราะว่าทำเชียร์นั้นมันเลยมีอุดมการณ์พอตอนสมัยนั้นรับปริญญาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรุ่นท้ายๆแล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าตระหนักว่าต้องทำอะไรแต่ไม่รู้จะทำอะไรไม่ใช่ทหารนี่ไปช่วยชาติยังไง ก็เลยอยากจะทำรถยนต์เนี่ยแหละนะครับ ผ่านมาเกือบ30 ปี ทางซ้ายคือรถจากอินเดียประเทศกำลังพัฒนาประเทศหนึ่ง อันนี้ประเทศมาเลเซียประเทศพัฒนาอีกประเทศหนึ่ง กำลังพัฒนาเหมือนเรา จีน กำลังพัฒนาเขามีรถกันหมดแล้ว ผู้ใหญ่บอกว่าจะเป็นดีทรอยต์ของเอเชีย ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ยังประกอบยนต์ให้ชาติอื่นเขาอยู่เลย ไหนล่ะของเรา อยู่ไหน ไหน จนสุดท้ายพูดเล่นไปพูดเล่นมา มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่นี่ที่เชิญผมมาพูดประจำที่นี่บอกว่าพี่อู กัมพูชามีรถยนต์แล้ว ชื่ออังกอร์ มันก็เป็นอย่างนี้อยู่วันนะครับ ผมบอกไม่เอาแล้วใครจะห้ามอะไรไม่เอาแล้ว จะทำ ตามคิวก็ต้องมืดเพราะผมกำลังจะบอกว่ามันมืดจริงๆครับ มันมืดแต่เราไม่รู้จะ พึ่งใครครับ ท่านจะพึ่งใครให้มันเกิดครับ ท่านจะพึ่งใครให้มันเกิดแบบนี้ครับ เราอยากให้ชาติเราดีเรารักชาติแล้วเราทำอะไรครับ สังเกตไหมครับว่า ภาพที่ขึ้นมา ตอนสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่น สิ่งที่ปรากฏ ล้วนแล้วเกิดจากผู้ประกอบการ ไม่ใช่บิลคลินตันสร้างบิลเกตสร้าง Microsoft นะ ไม่ใช่โอบามาสร้างสตีฟจ็อบส์สร้าง Apple นะ ไม่ใช่ชินโซอาเบะสร้างโซนี่เอกชนสร้าง แปลว่าเราขาดผู้ประกอบการ ที่จะมาสร้างให้เรา มีแบบที่เราอยากจะมี แต่มีไม่พอครับ แล้วหลายครั้งก็เหมือนเป็นธุระของคณะวิศวะนักวิจัย ก็ดูสิครับวิจัยกันมาตั้งเยอะ ขายได้สักบาทนึงไหมครับ หมดเงินชาติไปเป็นพันล้าน ก็ยังเสียวอยู่ที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ R&D ต่อ GDP ขึ้นมาอีกแปลว่าเพิ่มของในหิ้ง มันไม่มีผู้ประกอบการไม่มีประโยชน์ครับ ผมก็เลยตระหนักว่าผมเจอแล้วหน้าที่ของผมถ้าเกิดจะทำเพื่อ ชาติ เป็นผู้ประกอบการ ที่เอาคนเก่งๆมารวม เอาแชมเปี้ยนทั้งหลายแหล่ทั้งโอลิมปิกฟิสิกส์ทุกอย่างเนี่ยมารวมแล้วก็สร้างแบรนด์ของคนไทย แล้วก็เลือกทำหุ่นยนต์ ให้โลกรู้ว่า ทำ Made in Thailand นะครับ ขอเชิญดินสอตัวที่หนึ่งออกมาครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกของประเทศไทยสับปะรังเคที่สุด ตั้งแต่มีคนสร้างหุ่นยนต์มาในโลก <laughs> สับปะรังเคที่สุดแต่ดังที่สุด นี่เข้าเฝ้าทุกพระองค์แล้วเพราะเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกของเรา ชื่อดินสอนะครับหลายคนถามว่าทำไมชื่อดินสอ ผมจินตนาการว่าหุ่นยนต์ต้องมาอยู่ในชีวิตมนุษย์ต้องใช้ง่ายๆถ้าใช้ชื่อมันชื่ออัลเบโตอะไรเงี้ยคงไม่กล้าใช้มัน แต่ชื่อดินสอดินสอไปหยิบน้ำให้หน่อยซิอย่างเงี้ยอาจจะกล้าใช้มันนะครับ ดินสอนี้ก็เป็นต้นแบบครับ แชมเปี้ยนหุ่นยนต์ที่แข่งมาผมก็ไปชวนเขาแล้วบอกว่ามาทำหุ่นยนต์กันไหมทำหุ่นยนต์ขายนะครับ เรื่องหุ่นยนต์แชมป์หุ่นยนต์เนี่ยมันมีเรื่องเศร้าอยู่3เรื่องก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องหุ่นยนต์ของผมต่อ มันสะท้อนบางอย่างลองฟังนะครับ แชมเปี้ยนหุ่นยนต์เนี่ยจบมาเนี่ย ไม่มีงานทำ ไม่มีบริษัทหุ่นยนต์บริษัทผมเป็นบริษัทหุ่นยนต์บริษัทแรกนะครับ รู้สึกจะของ ภูมิภาคนี้ด้วยนะครับที่ทำมาขายจริงๆจังๆไม่ใช่มหาวิทยาลัย พอเขาจบมาไม่มีงานทำเขาก็ไปเปิดร้านกาแฟ ไป เอาถ้วยรางวัลที่ได้ไปตั้งร้านกาแฟ ถ้าจะให้เท่ก็ชื่อ Robot Coffee อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะพวกนี้จะกึ่งกึ่ง geek กึ่งกึ่งเนิร์ดหน่อยเขาไม่อยากจะทำอย่างอื่น และส่วนหนึ่งก็กลับไปช่วยมหาวิทยาลัยทำแชมเปี้ยนขึ้นมาใหม่ครับวนอีก loop หนึ่งครับ มีแชมเปี้ยนออกมาเลยครับเป็นวงจรของเขาครับวงจรสอนและล่าแชมป์เกือบ20 ปีแล้วมั้ง อันนั้นเศร้าข้อที่หนึ่ง ไม่มีผู้ประกอบการไปช่วยเขา เศร้าข้อที่สอง คนเก่งมากๆไปอยู่บริษัทหุ่นยนต์ญี่ปุ่น ไปอยู่บริษัทหุ่นยนต์เยอรมันเท่าที่ผมทราบ 4-5 คนแล้ว ประเภทหัวกะทิ เก่งด้วยชอบหุ่นยนต์ด้วยใจรักด้วย ตอนแข่งมันชนะทีมชาติพวกนี้นี่หว่า ทำไมตอนทำงานไปทำให้เขาอะ แล้วใครทำให้ชาติของเรา หรือไม่ต้องสนใจ ทำปัญญาชนไว้เยอะๆอันนี้ผมเศร้า เศร้าเท่าที่3เนี่ยหยิบกระดาษขึ้นมาได้เลยครับต้องร้องไห้แน่นอน ถ้าใครรักชาติ อาจารย์มหาวิทยาลัย เชิญศิษย์เก่าพวกนี้ไปกลับไปที่คณะ ให้พี่คนนี้มาพูด พี่คนนี้เห็นไหม ได้ทำงานบริษัทญี่ปุ่น พี่ก็มาเล่าที่โตเกียวที่แลบเป็นยังไง พวกเราตบมือให้พี่เขาหน่อย จำไว้นะอีกหน่อยพวกเราต้องได้แบบพี่เขานะ ต้องอยู่บริษัทหุ่นยนต์ข้ามชาติให้ได้นะ เอา เป็นกันหมดเลยคราวนี้ อาจารย์ด้วย ถ้างั้นตอนแข่งก็ตั้งชื่อทีมโนบิตะไปเลยตั้งแต่ต้น แล้วไม่ได้เอาธงไทยไปด้วย เอาธงญี่ปุ่นไปเลยประจบตั้งแต่เริ่มเลย ก็จะมาจองตัว นี่แหละครับ มันเป็นแรงผลักให้ผมทำ แล้วก็ไม่ต้องรอด้วย ไม่ต้องรอให้ มีตำแหน่งใหญ่โต ที่พูดประจำว่าเดี๋ยวรวยแล้วค่อยช่วยสังคม หรือ ต้องขออยู่องค์กรใหญ่ๆหน่อย ไม่ต้องรอ รักแล้วลงมือนะครับดินสอตัวที่สองเริ่มทำ ด้วยแขนสลิงมีปัญหาต้องทิ้งอีกนะครับตัวที่3เชิญครับดินสอ3ดินสอ3นี่เป็น ดินสอที่วิวัฒนาการมาอีกขั้นหนึ่งใช้เวลา เหยียบ5 ปีแล้วนะครับที่ต้องทำตัวนี้ออกมาเพราะว่าเราอยากจะทำหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุ ดีขึ้นเยอะครับจะเห็นว่า สภาพความสับปะรังเคน้อยลง นะครับเริ่มมีศักดิ์ศรีกับเขาบ้างนะครับ น่าจะไหว้ได้ถ้ามีมารยาท ขอบคุณครับ เราติดเลเซอร์ติดเซนเซอร์ติด thermal computer vision นะครับที่ทำให้ดินสอ สามารถมองเห็นและเก่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นพี่น้องกันจริงแล้ว เพราะตรงนี้เป็นพี่เกิดก่อนประมาณ5 ปี ก็ได้เริ่มนะครับได้เริ่มไม่ใช่แปลว่าได้สำเร็จนะครับแค่ได้เริ่ม ยังไม่รู้เลยครับว่าจะเอาเงินมายาไส้แชมเปี้ยนโลกยังไง เล่าให้สั้นๆก็คือหน้ามันเลยเป็นจอเพราะว่ากะจะขายโฆษณาบนหน้ามันเอาเงินไปยาไส้ก่อนเพราะผมไม่คิดว่าจะมีมนุษย์หน้าไหนในโลกนี้ซื้อหุ่นยนต์นะครับก็เลยเราต้องลองทำ prototype แล้วก็หาเงินยาไส้ไปก่อน บริษัทตอนนี้ก็6 ปีแล้วนะครับแต่ว่าความสำเร็จ ก็เริ่มเทวดาเริ่มให้รางวัล เราเริ่มขายได้ จริงๆจังๆที่ร้านอาหาร ไปเสิร์ฟอาหารจริงๆ10 ตัวอาจจะเคยเห็นในข่าว แล้วก็เป็นข่าวไปทั่วโลก แล้วก็ร้านอาหารที่สวีเดนก็มาซื้ออีก14 ตัว ภูมิใจมากเด็กสวีเดนเล่นกับดินสอทั้งหน้าร้านไม่มีคนเสิร์ฟใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟแล้วก็จิ้มหน้าจากไอ้ตัวเล็กเพื่อสั่งอาหารที่ครัวเห็นอาหารก็ใส่ถาดให้ตัวใหญ่มาเสิร์ฟนี่ที่สวีเดนนะครับ ก็ ช่วยเป็นพยานกับผมด้วยนะว่าพ.ศ. 2558 ประเทศไทยของเราส่งออกหุ่นยนต์ครั้งแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับไปที่สวีเดนครับ แต่ว่าไม่รู้น่าภูมิใจไหม ลูกน้องที่ไปติดตั้งบอกว่า แม่อยากไปญี่ปุ่นจัง หุ่นยนต์ญี่ปุ่นเจ๋งดีนะ แล้วก็ชี้มาที่ดินสอของเรา <laughs> เขาคิดว่าของญี่ปุ่นผมก็เลยบอกว่ากลับไปติดธงชาติที่แขนเดี๋ยวนี้ รู้สึกจะอยู่ด้านหลังด้านนู้นนะครับก็ต้องให้รู้ว่า Thailand นะไม่รู้รู้หรือเปล่า <laughs> แต่ว่าก็สนุกดีนะครับ ก็ได้เริ่มแล้วครับได้เริ่ม ทั้งหมดที่เราทำมา แป๊บเดียวเวลาผ่านไปนี่คือสิ่งที่สร้างมาทั้งหมด ทีมงานแชมเปี้ยนนี่แหละครับ ผมไม่ใช่วิศวกรนะครับน็อตสักตัวผมก็ไม่รู้นะครับว่าต้องไขขันยังไงโปรแกรมสักโค้ดบรรทัดผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมสร้างเวทีเพื่อ orchestrate คนไทยเก่งๆยังต้องการอีกเยอะ และมีคำพูดที่ว่า จะสู้ญี่ปุ่นได้ยังไง ผมเลยทำให้ดูเลยว่าเราจะเอาหุ่นยนต์ไทย ไปดูแล ผู้สูงอายุ ที่ญี่ปุ่น ตั้งแต่พูดมาก็ลงแรงทำจนสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ทีมงานคนไทยสร้างไว้แล้ว เริ่มแพร่ชื่อเสียงไปทั่วโลก อาซาฮีชิมบุน National Geographic Bloomberg TV สัมภาษณ์ว่าเป็นไปได้ไงประเทศนี้ทำหุ่นยนต์แล้วกำลังจะไปขายญี่ปุ่น ต้องทำเยอะครับเกี่ยวกับเรื่องของคือหุ่นยนต์เนี่ย แล้วเวลาเราใช้คนเนี่ยวิวัฒนาการมาเป็นล้านปี จะให้ใครสักคนเก่งเนี่ยยังต้องเรียนอีกตั้ง 4-5 ปีกว่าจะได้ปริญญาซึ่งเลือกมาเก่งสักเรื่องหนึ่งจะเก่งกฎหมายเก่งอะไรก็ว่ามาจะเก่งวิศวะหรือเก่งแพทย์ก็ว่ามาขนาดคนยังต้อง train อีกตั้งเยอะ กว่าจะได้เก่ง เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์เนี่ยอย่าถาม กว้างๆว่าสู้ได้ไหมมันต้องถามว่าสู้เรื่องอะไรจะเก่งเรื่องอะไร เราเลือกที่จะเก่งเรื่องดูแลผู้สูงอายุ อันนี้เป็นการที่บอกว่าหุ่นยนต์ต้องมองเห็น ว่าผู้สูงอายุลุกมาตอนกลางคืนแล้วถ้าท่านล้มไปตอนกลางคืน อันตรายให้ลิงก์กับสมาร์ทโฟน อันนี้ก็ทำเสร็จแล้ว มี คนเคยมาฟังผมพูดอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าคุณเฉลิมพลรู้ไหมว่าถ้าเกิดดินสอเกิดมาก่อนหน้านี้สัก5 ปี คุณพ่อเขาจะไม่เป็นอัมพาต เพราะคุณพ่อเขาล้มไป แล้ว5 ชั่วโมงกว่าลูกหลานจะกลับบ้านทุกอย่างสายไปแล้ว ดินสอสามารถทำอย่างนั้นได้แล้วนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดมีผู้สูงอายุล้ม จะเตือนเข้าสมาร์ทโฟน แล้วเราใช้อินฟราเรดกับ thermal sensor แปลว่าเห็นตอนกลางคืนด้วย อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ ทั้งหมดเนี่ยฮะคือสิ่งที่ทีมไทยทำนะผมคงไม่ telemedicine นะครับ แล้วก็นี่คือ ทีม คนไทย 100% ตบมือให้ทีมงานนี้หน่อยครับ ไม่ใช่ผมไป recruit มาจาก U Top 10 ไม่ใช่ recruit มาจากเด็กนอก นี่มาจากทุกจังหวัดเลยนะครับ เชียงใหม่ เชียงราย สุราษฎร์ โคราช มีหมดเลย ครับ แต่สุดท้ายเวลาจะหมด หัวใจของเรื่องคือผมเข้าญี่ปุ่นได้แล้ว ดูวิดีโออันนี้ก่อนครับ อันนี้ชื่อดินสอมินิ เป็นตัวเล็ก ตั้งหัวเตียง
幸せは
คุณยายคนนี้
歩いてこない。
ค่อนข้างจะซึมเศร้านะครับ เราก็ใส่เพลงคล้ายๆสุนทราภรณ์ของญี่ปุ่นลงไปในหุ่นยนต์ ให้แกกดเล่นกับเพลงสุนทราภรณ์ของญี่ปุ่น แกก็ร้องตาม อันนี้ ลูกโทรเข้ามา
こんにちは。
จากอีกเมืองหนึ่งผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ คุณหมอก็เข้ามาตรวจได้นะครับ สามารถแพนกล้องได้ ชวนกายภาพบำบัดออกกำลังกาย นะครับ แล้วก็รวมไปถึง
体臭、うん、そう、体臭、うん、体操、体操。元気でいいですよ。
การเตือนต่างๆ อันนี้เตือนทานยานะครับ
幸せは歩いてこない。だから歩いてゆくんだね。一日一歩、三日で散歩、散歩。
สำเร็จแล้วครับ ถึงญี่ปุ่น เป็นอีกครั้งที่จะบอกดังๆว่า 2558 ประเทศไทย ประเทศกำลังพัฒนาแห่งนี้นะครับ ได้ส่งหุ่นยนต์ไปที่ญี่ปุ่นแล้วครับ เป้าหมายของเราคือ 100,000 ตัวภายใน 2 ปี ตอนนี้partner กันกับ Nursing Home ที่ญี่ปุ่น ซึ่งมีเป็นพันราย และต้องเข้าคิว ไม่สามารถรองรับคนแก่ได้หมด ขาดแคลนคนทำงาน หุ่นยนต์ดินสอนี่จะไปช่วยเขานะครับ ไม่ใช่ช่วยแต่เขานะครับ ช่วย คนไทยด้วย เราจับมือกับโรงพยาบาลจุฬา โรงพยาบาลพญาไท test ดินสอแล้ว ปีหน้าจะได้เห็น ขอสไลด์สุดท้าย เพิ่งเห็นท่านนายกพูด ก็เลยเอามาใช้ มีไหมเอ่ย ไม่ต้องอธิบายขอบคุณครับ